ครับ
ฟอสซิลหลายชนิดที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์
อันนี้เป็นมนุษย์ยุคหิน
เช่นลูซี่ ซึ่งจำลองสร้างจากโครงกระดูกที่พบในพื้นที่ห่างไกลชุมชนแห่งหนึ่ง
อันนี้มนุษย์ยุคหินลูกมนุษย์ยุคหิน
ใน
นี่ดูตา ขยับด้วยนะตาขยับด้วย นี่ตาขยับได้ด้วย
แต่นี่ยัง
เห็นไหมเห็นลูกตาขยับไหม ตาขยับ ลูกตาขยับได้ด้วยไม่เขาขยับของเขาเอง
สร้างดัดแปลงสำหรับอุปกรณ์ที่จะช่วยให้มนุษย์บินได้ เขาคิดว่า มีที่ขยับได้และ
อ๋ออันนี้บอลลูนไงลูกบอลลูนอันนี้เป็นการจำลองบอลลูน
ขึ้นไปก่อนนะครับ
ก็ต้องกดไว้ให้มันก๊าซมันร้อน กดไว้84แล้ว80กดไว้ก็88แล้ว กดไว้ ต้องรอให้อุณหภูมิถึง90อ่ะเนี่ยต้องให้ถึง90ต้องกดไว้ลูก85แล้ว กดไว้ ถ้า90ปุ๊บขึ้นเลย89แล้ว89แล้วบอลลูนจะขึ้นแล้วเอ้ากดไว้ปื๊ดไปแล้ว บอลลูนไปแล้ว มายากลเอาปล่อยอุ้ย มันอยู่ได้ไงอะบิ๊กลอยอยู่ได้ไงอะอ้าวลน เอาใหม่ ปึ๊บอ้าวอยู่ได้ไงอะ ลอยอยู่ได้ไงอะบิ๊ก ปึ๊บอ้าว
มันไม่เคลื่อนลงครับ
ลอยอยู่ได้ไงอะบิ๊กทำยังไงเนี่ย
มันไม่เคลื่อนลงวันนี้ครับ
อ๋อบิ๊ก
มันเก็บลงเลยครับมันก็เลยบอก
น้ องบิ๊กมีเวทมนต์หรือเปล่าใช้เวทมนต์หรือเปล่าลูก
ครับ
ใช้เวทมนต์ใช่ไหมสะกดให้มันอยู่ใช่ไหม
ให้มาครับ
เอาไปลองดูนะปึ๊บ เฮ้ย อยู่ลอยอยู่ได้ยังไงอะบิ๊กลอยอยู่ได้ยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย เนี่ยจริงๆเหรอเนี่ย อ้าว ว้าว เฮ้ย ลอยได้จริงๆด้วย ฮะ
มันไม่เคลื่อนลงสิครับ
เหรอ อ้าวไปแล้ว อ๋ออันนี้คือพลาสมา รู้สึกยังไงอะครับ
มันรู้สึกไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
แต่มือมันรู้สึกเหมือนน้ำมันนะครับ
ฮะ
มือรู้สึกเหมือนน้ำมันนะครับ
อืม พลาสมาก็เห็นได้จากฟ้าแลบฟ้าผ่าเขาบอก
เกี่ยว
เหมือนเวลาฟ้าแลบฟ้าผ่าลูก
แต่มันออกมาในวง
พลาสมา น้องบี น้องบิ๊กสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องบิ๊กสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันลูก
อยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ครับ
วันนี้นะครับน้องบีน้องบิ๊กพามาเที่ยวที่ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลอง5ปทุมธานีนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนหุ่นยนต์นะครับ จะเป็นหุ่นยนต์แล้วก็พัฒนาการของหุ่นยนต์ต่าง
แต่พ่อมาถ่ายตรงนี้ก่อน
ๆไปดูน้องบิ๊กจะเล่นอะไรให้ดูครับ น้องบิ๊กเล่นอะไรให้ดู
พ่อมาถ่ายข้างหน้าอันนี้ดิ
เอาเลยอ้าวดูสิอ๋อนี่ไงนี่ไงในจออ๋อ หุ่นยนต์จะทำตามน้องบิ๊ก หุ่นยนต์จะเลียนแบบน้องบิ๊ก <laughs> อ้าวหุ่นยนต์จะเต้นตามน้องบิ๊กอ้าวน้องบิ๊กเต้นเลย อันนี้จะเป็นอาซิโมนะครับนี่หุ่นยนต์อาซิโม
พัฒนาจนมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา ด้วยเทคโนโลยีไอ
ที่ชื่อว่าเอานี่มาทานครับ
ออปติมัสทานใช่ไหมลูก
ใช่ครับ วันนี้มาทาน
ออปติมัสทานอ๋อต้องชูดหนุนต้องชูดให้ไปลง นู่นเลยชุดลงห่วงเลยปุ้งโอ้โหแม่นมาก ชุดลงห่วงเอาใหม่สิเอาใหม่สิอ้าวควบคุมใหม่ อ้าวมาแล้วแขนคนมาแล้วไปรับลูกบอลเลยรับลูกบอล นี่ปึ๊บ ว้าว ชุดลงห่วงได้ยังไงเนี่ยแม่นมากๆเลยเนาะ ชุดลงห่วงได้นี่แม่นมากเลยนะเนี่ย ปึ้งโอ้
ก็ไปตามพี่ แต่เด็กนี้
<laughs> มาดู
สู้ๆครับ
น้องบีน้องบิ๊กควบคุมหุ่นยนต์นะครับ เขาก็
เยี่ยมไปเลย
จะมีหน้าจอให้นี่จะมีหน้าจอให้นะครับ
ผมหล่อไหมครับ
มีหน้าจอให้ควบคุมหุ่นยนต์
เอาที่สบายใจเลยครับ สู้ๆครับ ชีวิตดีดี
หุ่นยนต์ตัวนี้คือโลโบ
เลอค่า
เดอะสเปียนนะครับ
เยี่ยมไปเลย ถ่ายรูปกันไหม
อ๋อ
ผมหล่อไหมครับ
อ๋อ
ชีวิตดีดีเอาที่สบายใจเลยครับ
อ๋อ อ๋อ เอาทำท่า ทำท่าหมาทำท่าหมา ทำท่าลิงที่ทำท่าลิง
เยี่ยมไปเลย
ทำท่าลิง ทำท่าลิง
นู่น
เล่นสนุกกับหุ่นยนต์เอาเล่านิทานเดี๋ยวให้เขาเล่านิทานให้ฟังปุ๊บ
How good is your movie trivia?
อ๋อเล่า นิทาน
See if you can spot this tale.
Oh yes, Master Luke. Remember that I'm fluent in over 6 million forms of communication. They're using a very primitive dialect.
โอ้เล่าเร็วมาก เอาร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
So, do you know this little number?
ร้องเพลง
The hills are alive with the sound of music.
ร้องเพลงดิ
With songs they have sung for 1,000 years. The hills fill my heart.
นี่หุ่นยนต์ร้องเพลงให้น้องบีน้องบิ๊กฟังนะครับ
เลย
แล้วมีอะไรอีกลูก
เสียง
นี่ชุดควบคุมอยู่นี่ครับ ควบคุมหุ่นยนต์
แล้วเจอกันนะ ผมสบายดีนะ แล้วคุณล่ะ
ป่วยสวัสดี
ไหนลองเปลี่ยนหน้าเป็นซอมบี้สิ อ้าวนี่เปลี่ยนหน้าเป็นซอมบี้แล้ว ดูฟันดูฟัน
ตัวเต๋
อ๋อนี่อันนี้หน้าหล่อนี่หน้าหล่อหน้าหล่อ
ในเปลี่ยน ไหนแป๊บนึง
อ้าวไปไหนแล้วล่ะกัปตันกัปตันไปไหนแล้วครับ เครื่องบินไม่มีกัปตันทำไง
มันใช้ไม่ได้อ่ะ มันใช้ไม่ได้มันพังก็อ่านดิ
ครับ
พ่ออ่านอ่ะ พ่ออ่านตรงเนี้ย นี่
กัปตันบีบิ๊ก
สารการชุบนี้อยู่ละ
นี่ อันนี้ทดสอบ ควบคุมเครื่องบินใช่ไหมครับ
มันกดยังไงอ่ะ
เป็นกัปตันเป็นกัปตัน
แล้วมันกดยังไงมันกดไม่ได้
นี่เป็นกัปตันควบคุมเครื่องบิน
แล้วมันกดยังไงอ่ะ มัน
นี่นะครับ
กดยังไงอ่ะพ่อสอนหน่อย ไม่มีไม่อยากเป็น
น้องบีน้องบิ๊กก็กำลัง อยากรู้อยากเห็นนะครับนี่
เดี๋ยวจะทำเครื่องพัง
ห้องนักบิน ร้อนร้อนอยากอาบน้ำร้อนอยากอาบน้ำเอาหิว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 ไม่ใช่ให้เศษอาหารไม่ได้ หิวหิวให้ธัญพืชธัญพืชหิวหิว หิวหิว
เสร็จนะคะ
น้ำหนักขึ้นแล้วน้ำหนักขึ้นแล้ว หิวอีกแล้วหิวแล้วให้กินนะ ให้เศษอาหารไม่ได้หิว ต้องให้กินธัญพืชโอ้ยเลี้ยงหมูไม่เป็น เลี้ยงหมูไม่เป็นเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ อ้าวนี่บีกับบิ๊กกับแท็กเตอร์นะครับ ดูหน้าจอดูหน้าจอเลย ออกกลับมาได้ โอ้เสียงดังมากเลย โอ้ตั้งใจมากเอาไป
ตรงนู้นมีน้ำพี่
มันชนตอหรือเปล่าลูกมันไปไม่ได้ต้องถอยหลังถอยหลัง มันชนตอ
หลังนี้
มันชนตอมันชนตอลูกไหนถอยหลังตรงไหน
นี่
อ๋อใช่ใช่ เวลามันชนตอก็ต้องถอยหลัง เอารีดเลยรีดให้เต็มถังเลยนะ เอารีดเลยเอาให้เต็มถังนะครับโอ้น้องบิ๊กรีดนมวัวนะครับ เอารีดเยอะๆรีดเยอะๆเลยเอาบีบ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 ไปเยอะบีบไปเยอะ บีบไปเยอะที่ไงวัวมันร้องได้ยินไหมวัวมันร้องโม โม ไอ้บิ๊กบิ๊กรีดนมวัว เอาเลยบีบเลยบีบเลย เป็นไงลูกน้ำนมออกไหมน้ำนมออกยัง
อ๋อจะล้นหา
เต็มถังหรือยัง
เต็มแล้ว
เต็มหรือยัง
เต็มแล้ว
เอาบีมารีดต่อ น้องบิ๊กเหนื่อยแล้วเอาบีมารีดต่อ
พี่มารีต่อ
น้องบีก็มารีดนมวัวต่อช่วยกันนะน้องบีกับน้องบิ๊กช่วยกันรีดนมวัวเลย นู่นน่ะวัวมันร้องโมโม ไปแล้วนะ บีบิ๊ก มีจอ บีผีตู้กดปุ่มเฮ้ย ว้ายผีอะไร ผีอะไรบีเห็นยังผีตู้บิ๊กเห็นยัง
กระสือ
นั่นไงนั่นไงผีอะไรบี
กระสือไง
นอนอยู่นั่นน่ะผีอะไร ลองกดปุ่มสิบีเห็นยังเห็นยังนั่น
แล้ว
ผีอะไร ผีตู้
มันเกิดขึ้นอ่ะ
ฮะ
มันเกิดขึ้นเอง
ใช่โอ้ยผีตู้อะบิ๊กนี่ อันนี้การผลิตไฟฟ้าจาก โซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ลุงหิวน้ำเปล่าทำไมไม่ขยับเลย ถามคุณลุงสิลูก คุณลุงทำไมไม่คุยกับเด็กล่ะ คุยกับเด็กนิดนึงได้ไหม ถามที่ลุงชื่ออะไร
ครับเขาเป็นลูกปั้น
เขาเป็นรูปปั้น บิ๊กบอกลุงเป็นรูปปั้นไม่ขยับเลย เขานั่งทำอะไรบิ๊ก ฮะ
เขานั่นแหละหัว
<laughs> ใช่คนหรือเปล่าลูกใช่คนจริงๆหรือเปล่า ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
นู่นเลย